ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว
โอ๊ยมันเหมือนมีเยอะกว่าเดิมปะ
ทอเก้าหลัง
เหมือนคนเยอะกว่าเดิมเลย
ทอเก้า โอ้ยมีบ่น้องฮะนี่ เอามันคือปิดบ่ดับมันคือดับบ่ได้ เอามันคือดับบ่ได้ไม่อันอันหูหูกุญแจมันอันเดี๋ยวมาเจ้าหูกุญแจมันลอยแม่ มีหวานมีเท้าบ่ เท้าที่มาใหม่น่ะ คือว่าเพิ่นสิมาอยู่สนะ โอ้ยบ่มีซ้ำ
น่า
มันมันมาส่งไว้ทำเสียวมาให้มันมาเห็นมันมาเนี่ย
ก็สิบ่ได้ซื้อลาบมัน
บางเอิญโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามือ
ขี่ไข่น้ำคนก็ซื้อได้ล่ะ ขี่หีคนบ่ซื้อเด้
พอไงมาเอาปลา
ลาบแล้วก็เอาไปกินอยู่อยากเอาไปลาบอยากเอาไปลาบกินเจ้าของเสียไม่ใช่วันแล้วเฮ็ดแล้วโพดจังซี่แหม่
มีรถบ่ มาเอาเด้อ มีรถลูกน้องไปก็ได้ เจ้านึงน่ะมันมาเช่าจับหมูเปียแต่ว่าอีเจ้านึงน่ะมันมามันสิมาส่งอยู่เหมือนนึง มันบ่เห็น
จะโทรหาเขาดูเขามีบ่
มันว่ามีตัวเบอร์มันว่าให้เบอร์ก่อน เวลาเรียกกับแต่พี่เจ
บ่แม่น มันมันแซ่บอยู่ของเจ้าน่ะแต่ว่า อันข่อยอยากไปลาบกินเอาอีกลาบหลายๆแม่ยายลาบเป็นหม้อพุ่นแม่ยาย
เมาไปซะเอานี่ข่อยเอาบ่เอาหลายดอกนี่ เบิดนี่เอาน้ำลอยเดียวทั้งเบิดทั้งอยู่
เหลวคือหยังนี่
เออ
อ้าว
เขาลาบแข็งๆโอโยแม่ยาย
สิมาแกนอีหยังว่าแซ่บดอก
แซ่บโพด บ่ได้กำไรหลาย
เออ
โอ้ยก็บ่มักเฮ็ดแขนก็กินยากเข้าใจบ่
นี่เหรอเขาลาบไปแล้ว
ขอร้อง จะปากยาก
กูสิได้ไปปรุงใหม่เด้นี่
อย่า
สิได้สิได้ไปซอยผักซอยหยังลงอีกเด้นี่
บ้า
เออ
จะบ่ยืงตายซะดี
มันบ่ยังดอกยาย
อีหยังเว้ายากแต่เจ๊น้อมเนี่ยยาก
ก็ยังว่าพอซื้อของจะไปกินมันแซ่บอยู่แต่ว่ามันบ่สะใจข่อยย้ายข่อยอยากข่อยอยากอันข่อยอยากลาบอันข่อยอยากลาบแบบข้นๆนั่นแหม่อุ้ยปากอุ้ย
แซ่บคือ
ปลาขายอะไรมีอะไรอีกแม่
ขายปลา
ซื้อ ซื้อแต่อันนี้เหรอ
ปลาคอใหญ่
ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาคอใหญ่ค่ะ
คือสิเอาอันนี้วะไปไปเอาผักซะอีก
ไปเอาน้ำลอยเดียวไปขอไว้ถุงหนึ่งไว้
ยา ยสิบ่
เนี่ยอยู่เห็นละกำลังอีกสร้างให้ เนี่ยน้ำปลาเขาไปมาของอยู่
ไปซอยผักลงอีกไปซอยบักทั่วลงอีก
เออ
ใช่พักลงหลายๆมันก็แข็งท่านละ
แม่นอีหลียายแม่นอีหลี อันนี้อูหน่อไม้แม่นบ่ อูหน่อไม้แม่นบ่อูหน่อไม้อันนึงเก่งเอาบ่เก่งเอาอูหน่อไม้
เฮ็ดแบบแกงจ้ะ
อุหน่อไม้อันนึง
เฮ็ดแบบเฮ็ดแบบ
อันนี้สิไปซอยผักแล้วอีกเพราะว่ามันหาอันนั้นบ่ได้บักทั่วแม่เยอะแยะเลย
มามีดอก จะเอาก็เอาจะปาก
อันนี้เป็นพวกอะไรอ่ะพวกแกงพวกอะไรกัน
แก้วเห็ด
แกงหน่อไม้
อืมนี่นะครับ
ไปซอยผักลงอีก
ปลาคอใหญ่เฮียง ปูทั้งไก่ปูบ้านกัดเดี๋ยวไป
อันนี้มันยังไง
ต้มเนื้อเออ
ต้มเนี่ย
เนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
โฆษณาให้อายในทานน่ะเอาเอาเอา
ต้มเนี่ยเอ้า
บัวละแกงไก่
ต้มเนี่ย
ให้
บ้าน
ดีกว่า
พ่อเหรอ
ฮะบอดีดีดีกว่าเขาไปซื้ออยู่นั่นไม่ใช่วันเราเคยขายต้มเนี่ยตลอด
อ๋อเห
ต้ม
อืม
รอ
ตลอดจ้ะ
ต้มตลอดแต่กี่
ต้มหมดคน
เอามาละฮะจะนะ
ต้มหมด
เฮ
เดี๋ยวว่าเนี่ยสิได้ส่งให้
บอกเขาจะเอาเขาจะเอาเท่านี้เขาจะเอาเท่านี้กินผู้ละถ้วย
ไง จากคนกับพญายหนวด
ค่อย เออบัดนี้เขากินว่าเป็น
แต่มันกินเป็นกับชีวิต
บอ หมักทั่วข่อยก็มีอย่างข่อยก็มีข่อยสิไปซอยลงมาอีกเออข่อยสิ
โอเคโอเคเดี๋ยวตาไข่อีกช่วงนึงหาที่บาทแจม
เออเป็นนะเป็นนะ
แต่แล้ว ใจดีขนาดไหน
ปิดหน้าม้าหน่อย
ซุปหน่อไม้กินว่า
น้ำมันมันหลุดดิ
ถ้าเก้าน่ะอยากกินซุปหน่อไม้พ่อ
ไม่ไม่หลุด
เอาย้ายข่อยซื้ออูแล้วเร็ว
เออมาเป็น
ขอบ้านจ่ายเงินเราอยู่
นี่ได้ฉันซุปแล้วคนนี้
เออเห็นพ่อไปค่ากับเจดีเนาะสามถุงหาสิบนะเก่ง
กินไปหมด
เออ
กินไปหมู่เว้นนี่ตำมะกอน
เป็นอะไรนะเขาเรียกตลาดบ้านซำเหรอเขาเรียก
เออตลาดบ้านซ้ำตลาดในหมู่บ้านนะคะ
เออ
อันแล้วหลับแล้วหลับเท่าแซ่บๆดีแต่ว่าหางบ่มากเราให้หน่อยพูด
อืม
นี่บ้านเราให้หน่อยแล้วได้ให้หลายแบบที่นี่เท้านี่เป็นเท้าสุกแล้วนะคะเนี่ยบ่เป็นเท้าดิบเด้
อ๋ออันนี้ก็แล้ว กินได้เลยใช่ไหม
จ้าฮอนบือๆอยู่
อ๋อ
ได้หลายไปเอาน้ำใส่ละลายมันก็ ไปหั่นหอมใส่อีกยุบเลย
ไปหั่นผักใส่อีกนะคะ
หั่นผักใส่อีก
จะไปหั่นผักจะไปหั่นหมักทั่วลงอีกค่ะจ่ายเงินแล้วก่อนจักบาทคุณแม่ค่ะ
ยี่สิบละ
เพราะยันหวัดแล้วอยากไข่ควายลาบให้กิน
โอ้ฝีมือแม่มันกับแซ่บคือเก่า
แซ่บอยู่แต่มันเป็นน้ำหลงเหลงเข้าใจปะยาย แซ่บพอรสชาติเจ้ากับข่อยอันเดียวกันเลยได้ยาย
แล้วเราก็ไปซื้ออะไรอีก ที่ว่าซื้ออะไรใส่
บ่รู้
หอมเพิ่นเฮียนเพิ่นบักทั่วเพิ่น
หมักทั่วแม่มีหอมกับมี อีหยังกับมีเมิดอยู่
เฮียนกับของเพิ่นบ่
อ๋อ
เครื่องม
อืดดอกี
อ่าฮะ หาซื้ออีกไม่ยนะแล้วกินอีหยังนี่
ปลาช่อนอยากจะกินไหมจะซื้อไปฝาก
อีหยังก่อ ปลาช่อนโลเท่าไหร่ยาย
ร้อยยี่ค่ะ
เป๊กเขาขายแปดสิบ
ได้
โอ้ย
ปลาช่อนหลาย
เดี๋ยวแม่ค้าเดี๋ยวหาแม่ค้ามาเดี๋ยวจะเอาบ้านเนี่ยเอามาเอาของนี่นี่ตัวพอดี
โลนึงได้กี่ตัว ฝากพ่อใหญ่รัฐ
ไม่อยากได้ตัวน้อยไม่อยากได้ตัวใหญ่
เออตัวใหญ่เนี่ย
เอาไปฝากพ่อใหญ่รัฐ
เออ อ่ะตัวนึงมันสิได้จากโลยาย
ตัวเละเดี๋ยวเปล่าเบิ่งก่อนตัว
ตัวบ่พอโลได้ดิจะมาว่า
มันมาถึงบอกว่าหันถึงอยู่ตัวนั้นสร้างแล้วเอามันสนี่ละโอ้ย
เออป้ามาถุงใหญ่ไถเมมันหนักน้ำถุงได้นี่
ไม่
มันหนักน้ำถุงนะจ้า
ไม่ได้ซื้อซอยข่อยดอกผมตามหวังดอก
ป้าถุงเอียงไม่ใหญ่ไถเม
เอามันดังปลาตีนบ่ขาดโอ้ย
เจ้า ยายเจ้าขายอีหยังถุงนี่เขาไปใส่อันเขาใส่เบียร์ตัวเนี่ย
ขอลอง ใจไงกับใจมันหลุด
ยายนี่เฮ็ดถุงบ่เหมาะ อ้าย เอารถหนึ่งตี
รถนึง
แม่จ่าย
ตัวนี้มัน
เออ
ตัวนี้เจ็ดขีด
เป็นอ่ะ
สั่งมาเรียบร้อยแล้วจ้า เอา
ทางมาเรียบร้อย
อยู่นี่บ่มีแต่สั่งแม่นบ่
นี่โลนึง
เนี่ยหูอีกมาลดเนี่ย
ไปสั่งแม่บ่เสียแม่น
เอออ่ะ
ไปสั่งฉันบ่เสียห่วย
ค่อยก็เป็นแม่ค้ากันย่างไปเดี๋ยวนี้ พาข่อยย่างไปเดี๋ยวนี้
ไปเบิ่งปลา
ไปเร็วขึ้นมาเอา
คน
ค่ะ มา แล้วมาโลนึงได้น่ะน่ะ
แน่นอนเห็นกว่าแน่นอนเนาะ
ว่าถึง
เดี๋ยวไปใส่ตัวน้อยแถม เดี๋ยวก็แถม
ไม่ใช่ปอบ ข่อยวาดมาถึงตัว เสียจะมาหาขีดพุ่นน่ะ
ว่าเดี๋ยวสอง
โอเหลือสองขีด
นี่นี่ตัวนี้พอดีเอา
อ่าฮะ
ยกเอา
มันตายบ่ยาย
ตายอีหยังดังแม่พุ่นแม่
เจ้าป่าตายเห็นได้น่ะ
บ่ตายตายยังไงดินอยู่
เออ
สิใส่น้ำบ่สั่น
ใช้น้ำมันก็กลายขึ้น
ยันบ่ได้ อย่ามาเว้าโดนอยู่นี่คันเว้าโดนมันอาจตาย
ใช้ ใช้ ใช้น้ำมันก็กลายคือกลายโลตัวยาย
ไป ปลาสิตายเดี๋ยวสิว่าไปเอาปลาตายเงิน
ลอยเท่าไหร่ก่อน
ร้อย
มาร้อยยี่
มีไหม
มี
เพื่อพวกเขาสิจ่ายให้
เขามีแต่สเกนอย่างเดียวจะมีเนี่ยมาสเกนมาสนากองดาคืน
มีแล้ว เอามา ไม่ได้เบิดทุกอย่างเลยทุกมือ
ไว้อย่างหัวไม่ใช่วันเดี๋ยวที่รีที่รีไป
ป้าไป
อันนี้ก็มีเลวอันนี้ก็มีเลวเฮียน
คือบ่ซื้อแน่
มาเคลียร์ มาเคลียร์ซื้อไปเมื่อวานนี่ล่ะ
มากินสิข้าวต้มกอยน่ะ
พาไปต้ม
ไม่เหมือนของเยอะกว่าเดิมเลยอ่ะ
นี่นางหนอม
เออมันก็แล้วแต่มือไม่เก่งอืม
ตี
นางหนอมคือบ่ซื้อข้าวต้มกอย
หน้าหนอม
โบจา
อุ้ยข้าวต้มมาแซ่บแท้
แซ่บแล้วข้าวต้มกอย
เอาเอาอูผัดเอายุหันแล้ว
แซ่บ ขายยังไงครับเนี่ย
อันนี้ก็มีเยอะ
อันละยี่สิบบาท แซ่บอันนี้ก็เขา
มันไม่เหมือนกันเหรอ
บ่ อันนี้กอยอันนี้เขาไม่
อุ้ยก่อยเด้อแซ่บอ่ะ
กล้วยเป็นยังไง
แซ่บ
ก่อยแซ่บเด้อเก่ง
ไปกินข้าวต้มเนี่ยมี
เดี๋ยวเราเบิ่งดูเนี่ยหนอม
มีกล้วยอ่ะ
ก่อยก็มีกล้วยคือกัน
มีเหมือนกันเนี่ยหนอมเปิดแล้วเบิ่งดู
เธอเธอเคยกินกล้วยก่อยบ่ก่อยมันสิแซ่บเด้มันสิ
ไปกินข้าวต้มมัดอ่ะ
มันมันสิหย่ำบึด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 
มันได้ว่าข้าวต้มจะได้น่ะ
เขาเรียกข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มผัด
เขียเจ้าเป็น นี่กอย
เออ
อันนั้น
ดูที่เปิดดู
ข้าวต้มผัด
อร่อยเลิศ
เออ
อร่อยเลิศนะ
จักบาทจ้า
ยี่สิบบาท
เอาเก่งใจมี
อาฮามา อา อา
ทำไมเอาน้อยจังคะ
เขาบ่กินหลายยาย เขากินเท่านี้ละนี่
กินน้อยเนาะย่านตาหุ่นบ่ดีเนาะค่ะ
อ๋อฝั่งนู้นก็เป็นปลามงปลาหมึกย่างโอ้ยหลายอย่าง
ขอบคุณค่ะ
คอยอาการข่อยว่าดีข่อยยัน
อันนี้ได้แล้ว เอามา
ขายหลายจานแล้ว
ยายจะออกตลาดบ่เดี๋ยวนี้
ข่อยเรียกว่ากล้ากิน
ดิ
มาขายเจ้าจักรอบเนี่ย
อยากลองสร้างข่อยวิ่งหรือว่ากล้ากิน
เอา อะปู
เอาอีกเบิกปูด้วยจ้าเจ็ดตัวยี่สิบบาทจ้า
ปูอ้าปูก็มี
อะไรอ่ะ
ปูป่ะ
อุ้ยปู
บ่ถ้าถ้าได้เท้าถ้าได้เท้าสดก็สิซื้อปูไปป่นใส่อยู่
กันยังนะ ไอ้หนอมือเจ้าอันแม่ที่เอาเบอร์ไว้ให้
อุ้ยปูแม่
เอา
มันได้ให้ข่อยเอาไปส่ง
ขัดกิน ยายขัดกินซุมือมันก็สิไหวหรือยาย
ปูเป็นๆเลย
มันบ่กล้าตายดอกมันก็กินซุมือเนาะมันก็เบี้ยก็เป็นเนาะ
ถ้าเจ้าอยากได้ไม่ไม่สุดๆเหลี่ยมยากยาก หยุดนะอย่าสูนะ ไอ้ปูมันตัวแม่มันก็มัน
เอาไปนึ่งเนาะ
เอาไปออม
เออไปอ่อมปู
ก็จะได้ตัวใหญ่
เอาไปดอง
ได้แล้วตัวนี้
ไป
ได้แล้วเอาลงรถ เฮ็ดโคมาดิได้เนื้อกินหลายแล้วค่ะ นี่ หลายก็ยังสิบ่พออยู่ ตา
อันนี้ขึ้นรถแล้วเราจะกลับ
เอาเธอบ่ขึ้นเด้อ
ขึ้นเราจะไปไหนต่อกลับเลยใช่ไหม
กลับเลยตัวเนาะ
ไปครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตลาดวันนี้อันนี้คือสิ่งที่ได้นะครับนี่
ได้หลายอย่างอยู่เด้อ
จริงๆอ่ะ ก็ใครอยู่ใกล้ๆก็มาดูได้นะครับตลาดบ้านซำ
เดี๋ยวพ่อบ้านอันเอิญขึ้นแล้ว หลีกได้ฮะเทียมันค้าเกียร์เก่ง เอามาละแต่เกียร์ถอยเลยอ่ะ เกียร์ถอยไม่ใส่ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู เออว่างแล้วแบบที่นี่ ว่างแล้วมาหันมันเกียร์ถอยอ่ะ ว่างแล้ว หลบเด้อต่ำคุณ บ่คินมืออ่ะ บัดที่นี่เอาเลยไม่ได้ว่างแล้วมันบ่
เออ
ได้แล้วมา
เอา ไปครับเรียบร้อยนะครับ